ถ้าดูจากข้อมูลของสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดเชียงใหม่รายงานสถานการณ์ผลกระทบจากพายุฤดูร้อนวาตภัยลูกเห็บในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่เนี่ยมีจำนวนสี่อำเภอสิบห้าตำบลเนาะเมื่อวานนี้ทั้งที่แม่ริมนะครับที่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่
ค่ะ
นะครับแล้วก็ที่ อำเภอสันกำแพงอำเภอสันทราย
สันทรายค่ะ
นะครับทีนี้วันนี้มันจะลงตรงไหนเนี่ยเดี๋ยวไปถามท่านรองอธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยาท่านรองธนสิทธิ์ครับท่านรองครับสวัสดีครับ
อืม สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ท่านรองครับวันนี้เนี่ยมีพื้นที่ไหนที่เสี่ยงที่สุดที่จะได้รับผลกระทบจากพายุลูกเห็บที่ตกอย่างเมื่อวานนี้ครับ
ภาคเหนือ
ครับ
เหมือนเดิมครับภาคเหนือและภาคอีสานตอนบนแล้วก็อาจจะรับมาถึงภาคเหนือตอนล่างด้วยนะครับเพราะถือว่าเป็นคลื่นกระแสลมตะวันตกที่เข้ามาจากประเทศเมียนมาเคลื่อนมามีมีความรุนแรง
อืม ครับ
นะครับนี้แรงนะยี่สิบถึงยี่สิบสองเนี่ยนะ
ครับ
ลูกเห็บ ฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงฟ้าผ่าก็อาจจะมีด้วยครับ
อืมลูกลูกเห็บ
เพราะฉะนั้นอันตรายแบบนี้เนี่ยนะ
ครับลูกเห็บมันเกิดได้ยังไงท่านเออมันเกิดขึ้นได้ยังไงครับท่าน
ลูกเห็บจะเกิดอยู่ครับ อ๋อลูกเห็บเนี่ยเกิดอย่างนี้ที่ภาคเหนือเนี่ยมันเกิดมากแล้วมีลูกใหญ่เนี่ยก็คือ
ครับ
คลื่นกระแสลมตะวันตกเนี่ยมันมีทั้งมวลอากาศเย็นกับร้อนนะครับหน้าคลื่นเนี่ยมันจะร้อนมากก็คือมันเจอมวลอากาศเย็นมวลอากาศเย็นนี่นะมันมีความหนาแน่นและหนักแล้วก็มันจะจมลงอย่างรวดเร็วมันก็จะผลักให้ไอน้ำเนี่ยไอน้ำด้วยความร้อนเนี่ยขึ้นไปบนอย่างรวดเร็วแล้วด้านบนเนี่ย
ครับ
มันมีมวลอากาศเย็นอยู่ที่ระดับไม่สูงนักมันก็เกิดเมฆเมฆก้อนโตขึ้นเป็นเมฆฝนฟ้าคะนองเนี่ยแล้วในนั้นเนี่ยในก้อนเมฆเนี่ยจะมีการไหลขึ้นของไอน้ำอ่ะขึ้นลงในแนวดิ่งขึ้นลงไปมันก็รวมรวมไอน้ำก้อนใหญ่ขึ้นลงมาอย่างเงี้ย ทีนี้พอถ้าก้อนใหญ่ขึ้นเป็นน้ำแข็งในก้อนเมฆที่ยอดเมฆก็ลงมาถึงใต้ฐานเมฆถ้ามันลงมานะที่ความสูงของพื้นโลกกับฐานเมฆไม่สูงนักอย่างภาคเหนือนี่ไม่สูงนักเลยเพราะมีภูเขายิ่งตัวผลักขึ้นไปด้วย มันก็เลยเกิดเป็นลูกเห็บก้อนโต
ครับ
นะครับ นี่คือลักษณะที่มันรุนแรง มันเกิดการ
อืม
ไหลขึ้นลงของอากาศของไอ้น้ำที่มันรวมกันขึ้นไปก็เป็นรวมเป็นไอ้น้ำก้อนโตก็เป็นน้ำแข็งข้างบนมันเย็นนะครับอุณหภูมิติดลบนะลบสี่สิบองศานู่นในก้อนเมฆ
ครับ
นะครับ
อืม
นั่นแหละ
อืม
ค่ะ
ตกลงมาตกลงมาใต้ฐานเมฆละลายถึงพื้นดินละลายไม่หมดก็เป็นลูกเห็บเป็นก้อนน้ำแข็งถ้าละลายหมดก็เป็นฝนนะครับ
อืม
อ๋อคือว่าถ้าถ้าปกติเนี่ยมันละลายอยู่ข้างบนเนาะ
ค่ะค่ะ
อ่าก็ตกลงมาเป็นฝน
ใช่ครับระหว่างลงมาเนี่ยมันร้อนไงอากาศมันร้อนมันก็ละลาย
อืม
ครับ
ละลายถ้าละลายไม่หมดก็ตกมาเป็นน้ำแข็งก็เป็นลูกเห็บครับ
ครับ เป็นลูกเห็บอ๋
แสดงว่าข้างบนอาจจะ
ครับ
อ
ใหญ่กว่านี้ก็ได้ใช่ไหมอืม
ครับแล้ว
ครับ
เอ่ออันนี้ก็คือความความกดอากาศเย็นกับความร้อนเจอกัน
ร้อนใช่สองตัวเท่านั้นแหละที่ทำให้มีปัญหาเรื่องของลักษณะอากาศร้ายครับ
ครับ
อืมค่ะ
เราบอกพิกัดได้ไหมท่านวันนี้ครับว่าจะตรงไหนที่ลูกเห็บมันจะลงเพื่อคนจะได้ระวังเป็นพิเศษเนี่ยครับ
โอ้โหวันนี้นะต้องระวังเกือบทุกจังหวัดในภาคเหนือ เพราะการเคลื่อนตัวของมันเนี่ยมันเคลื่อนตัวจากตะวันตกมาตะวันออกมันเข้าจากพม่ามานะมันก็มานู่นเลยแม่ฮ่องสอนลำปางอะไรตากเติกอะไรกวาดไปเลยถึงถึงไอ้จังหวัดเลยจังหวัดหนองบัวลำพูเพียงแต่ว่า
ครับ ครับ
ลักษณะลูกเห็บมันไม่ได้เกิดเป็นแบบแบบกวาดอย่างนี้นะมันจะเกิดโดยเฉพาะที่เพราะนั้นที่เดิมๆอ่ะมีโอกาสเกิด
ครับ
นะครับที่ที่ท่านกล่าวมาเมื่อกี้นี้มีโอกาสเกิดครับ
อื
อืม ค่ะเหมือนเกิดซ้ำได้อีกอืม
ม เกิดซ้ำในที่เดิม
ค่ะ
ส่วนส่วนใหญ่มันจะเกิดบนภูเขาถูกไหมท่านเพราะว่ามันมันจะมีความสูงมันน้อยเพราะว่ามียอดเขาแต่ถ้าในที่ราบเนี่ยมันมันโอกาสจะเกิดน้อยลงเพราะว่าฝนมันพอมันจะกลายเป็นน้ำฝนไป
อืม
ถูกต้องครับเป็นฝนเป็นส่วนใหญ่แล้วถ้าตกมาก็ลูกเล็กเพราะเนื่องจากอย่างภาคอีสานเนี่ยถ้าอากาศร้อนอากาศเย็นปะทะกันอย่างรุนแรงนะเมฆฝนฟ้าคะนองก้อนสูงก็ก้อนมันสูงมากนะครับเลยความสูงจากพื้นน่ะจนถึงยอดประมาณสิบสามสิบห้ากิโลเมตร
ครับ ครับ
นะครับเวลามันมัน เกิดเป็นก้อนน้ำแข็งบนประมาณทุกยอดเมฆเนี่ยแล้วร่วงลงมาเนี่ยมันใช้เวลานาน ทีนี้เวลานานมันก็ละลายเกือบหมดแล้วก็เป็นฝนฝนที่เย็นน่ะเย็นเยือกๆเนี่ยอยู่แบบเนี้ย
ครับ
นะคือแสดงว่าเย็นจัดแล้วทีนี้ถ้าละลายไม่หมดก็ออกมาเป็นก้อนน้ำแข็งอยู่ก็ลูกเล็ก
อืม
ท่านคิดดูนะความสูงขนาดนี้เนี่ยออกมาลูกเล็กเนี่ยข้างบนนู้นนะลูกขนาดไหน
ใช่ค่ะ
พอมันลงมาที่ความเร่งมันละลายหมด
อืม
แล้วเหลือเหลือ
เนี่ยกำลังจะถาม
ความเร็ว
ลูกเล็กคนลูกใหญ่มากครับ
จะถามท่าน จะถามท่านคำถามต่อไปพอท่านบอกว่ามันอยู่บนจะขนาดไหนเนี่ยนะ
ครับ
อืม
สมมุติว่าในขณะที่กำลังก่อตัวหรือกำลังจะเกิดพายุลูกเห็บร่วงลงมาข้างล่างเนี่ยแล้วเกิดมีเครื่องบินบินผ่านก้อนเมฆกลุ่มนั้นเข้าล่ะครับมันจะมีผลอะไรไหม
อา
โอ้
ท่านถ้าพูด
อันตรายมากครับอันตรายมากโดยเฉพาะเมฆฝนฟ้าคะนองนะเครื่องบินจะไม่ผ่านนะเครื่องบินจะอ้อม
อ๋อ
อ๋อ
อ้อมคือเขารู้กฎการบินอยู่แล้วคือลักษณะอากาศร้ายบินเขาไม่ผ่านเขาต้องอ้อมไปครับ
อืม
ซึ่งเขาก็ต้องเช็คตลอดเวลาถูกไหมครับท่านว่าอุณหภูมิ
สภาพอากาศ
ก่อนก่อนที่จะบินนะครับมี
อากาศ
flight เขามี flight plan อยู่แล้วเขาวางแผนการบินอยู่แล้วระหว่างเส้นทางจะเจอลักษณะอากาศใดบ้างทีนี้ทางอุตุนิยมวิทยาเนี่ยจะให้
อืม
อืม
ข้อมูลไป
ครับ
ค่ะคาดการณ์ได้
โดยกองอุตุนิยมการบินของเรานี่แหละเป็นคนให้บริการข้อมูลพวกนี้เพราะนั้นเขาจะรู้อยู่แล้วเส้นเวสเส้นเส้นตะวันตกเส้นตะวันออกเส้นเหนือเส้นใต้เนี่ยเขารู้เลยว่าจะไปเจออะไรบ้างก็จะวางแผนการบิน
ครับ
อืม
ก่อนครับ
จะไม่มีใครบินเข้าไปท่ามกลางพายุ
แล้วระหว่างทางเนี่ยเครื่องบินมีเรดาร์อยู่แล้วครับ
อืม
ค่ะ
อะไรที่ทำให้กรมอุตุนิยมวิทยาได้พยากรณ์ด้วยความแม่นยำอย่างนี้ครับท่านครับ
ด้วยเทคโนโลยีและเครื่องมือตลอดจนประสบการณ์นักพยากรณ์อากาศเอง ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญมาก
ครับ
นะครับ คือนอกจากไอ้เครื่องมือเทคโนโลยีแล้วก็แบบจำลองต่างๆที่เรามีเราใช้มากกว่าห้าสิบแบบจำลองนะครับ
ครับ
ที่ทันสมัยของโลกนี่แหละเรามาใช้ที่กรมอุตุนิยมวิทยาด้วยนะครับ เครื่องไม้เครื่องมือที่เราติดอยู่ทุกวันไม่ว่าจะเป็นเรดาร์ตรวจอากาศไม่ว่าจะเป็นดาวเทียมที่เราใช้อยู่ นะครับแล้วก็ ไอข้อมูลอากาศต่างๆที่วัดที่ผิวพื้น หรือไม่ของลมชั้นบนต่างๆเนี่ยเรามาประมวลด้วยกันหมด
อืม
เราก็จะ
ครับ
เราก็ตรวจสอบลักษณะอากาศของข้างเคียงด้วยนะครับประสบการณ์จากนักพยากรณ์อากาศเองจากรุ่นพี่รุ่นน้องที่ถ่ายทอดสู่รุ่นน้องรุ่นต่อมาเนี่ย
อืม
ก็จะทำให้ทราบถึงแนวโน้มลักษณะอากาศจะเป็นอย่างไร
ค่ะ
แล้วผ่านภูมิประเทศอย่างนั้นเนี่ยมันจะทำให้มีฝนตกณช่วงเวลาไหนโดยประมาณได้ครับ
อื
อืมเห็นทราบว่าเมื่อเร็วๆนี้เนี่ยทางซาอุดิอาระเบียเชิญนักอุตุนิยมวิทยาของไทยไปไปไงท่านไปถ่ายทอดประสบการณ์เหรอครับ
ม
ถูกต้องครับก็คือเราแลกเปลี่ยนกันทั่วโลกอยู่แล้วบางทีเราก็เชิญผู้เชี่ยวชาญจากต่างประเทศเข้ามาถ่ายทอดให้เราที่นี่ครับ
อืม ครับ
อืม
นะฮะเพราะ
ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวปัจจุบันมีออนไลน์แล้วก็สอนกันตอนออนไลน์ครับ
ฉะนั้นอ่าวัน อ่าเพราะฉะนั้นวันนี้ที่เอาทีมงานขึ้นภาพแผนที่อากาศในวันนี้อีกทีนะครับโอกาสเกิดขึ้นได้
อืม
ภาคเหนือทั้งภาคภาคอีสานนะครับบางส่วนแล้วก็อาจจะลงมาต่ำถึงภาคเหนือตอนล่างนะครับท่านครับ
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
พี่น้องประชาชนควรระมัดระวังป้องกันยังไงท่านครับ
มีหลายอย่างนะครับ พายุฤดูร้อนเนี่ยทำให้เกิดลมกระโชกแรงนะครับจะทำให้พัดบ้านเรือนที่ไม่แข็งแรงเนี่ยพังหรือหลังคาบินว่อนได้เดี๋ยวท่านจะได้เห็นข่าวนะครับแล้วก็ต้นไม้ใหญ่เนี่ยอย่าไปอยู่ฮะโอกาสเกิดฟ้าผ่าและหักโค่นได้กิ่งไม้ต่างๆนะครับป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรงหรือแม้ศูนย์แสดงสินค้าต่างๆนะที่ออกกลางแจ้งเนี่ยมีโอกาสที่ถ้าเกิดฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงเนี่ยมีโอกาสพังราบเป็นหน้ากองได้เหมือนกันนะครับ
ครับ ครับ
สำหรับพี่น้องเกษตรกรที่ออกตามเรื่องสวนไร่นานะครับโลหะต่างๆที่อยู่ติดตัวอันนี้อันตรายทำให้เกิดฟ้าผ่าแล้วก็การแบกจอบแบกเสียมก็เช่นเดียวกันเป็นโลหะทั้งนั้นนะครับเพราะอยู่กลางทุ่งนาหรือตามท้องไร่เนี่ย
อืม ค่ะ
ที่สูงที่สุดคือเรานี่แหละแล้วมีโลหะด้วยเหนี่ยวนำไฟฟ้าได้ดีโอกาสเกิดฟ้าผ่านะครับสัตว์เลี้ยง
อืม ครับ
ค่ะ
ตายทุกปีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวัวเป็นเอ่อเป็นเป็นกระบือเป็นควายเนี่ยนะเสีย
ครับ
อืม
ชีวิตทุกปีเพราะนั้นกระดึงคอ
บางทีตายเป็นฝูงนะ
ใช่ค่ะ
โลหะที่อยู่ในนั้นแล้วก็ชอบเอา สัตว์พวกนี้ไปผูกใต้ต้นไม้ใหญ่ๆเนี่ยโอกาสที่จะพังแล้วฟ้าผ่า
อืม
ฟ้าผ่าต้นไม้ที่สูงที่สุดนั้นขนาดนั้นได้นะครับ
อืม
อีกอย่างหนึ่งคือการใช้อุปกรณ์สื่อสารโดยเฉพาะมือถือแน่นอนนะนักวิชาการอาจจะบอกว่าการทดลองแล้วไม่มีผลแต่หลายๆเคสหลายๆกรณีเนี่ยฟ้าผ่าลงมาเกิดจากการใช้มือถือนะครับอันนี้ก็ต้องระวังถ้าผ่านตรงนี้ไม่ว่าขี่มอเตอร์ไซค์หรือจักรยานหรือว่าอะไรก็ช่างเนี่ย ควรปิดมือถือเลยครับไม่ควรรับไม่ควรทั้งรับทั้งส่งครับ แล้วก็
ครับ
ที่ที่ดีที่สุดคือถ้าเกิดฝนฟ้าคะนองในระหว่างทางเนี่ย ผมว่าแวะอยู่ในอาคารที่แข็งแรงก่อนก็แล้วกันสำหรับรถยนต์นี้จะไม่มีปัญหาอะไรครับ
อืม
อืม
ค่ะ
นิดเดียวท่านเตือนพี่น้องเกษตรกรอีกทีเพราะว่าอย่างที่ท่านยกตัวอย่างเมื่อสักครู่นี้บางทีวัวควายตายเป็นฝูงนะ
ใช่ค่ะ
นะครับโดยเฉพาะภาคอีสานนี่เกิดขึ้นบ่อยเนี่ย
อืม
เอ่อมันเกษตรเจ้าของวัวควายมันต้องควรจะเอาต้อนมันไปอยู่ที่ไหนยังไงนะถ้าเกิดพายุลมแรงแบบนี้ครับ
คืออยู่ในอาคารนะอาคารที่เขามีที่แข็งแรงอ่ะแต่ฤดูใต้ทุ่มพุ่มไม้คืออย่าไปเอาอะไรโลหะติดคอพวกกระดึงอะไรพวกนี้
อื
มันโดนไฟฟ้าทั้งนั้น
ม
นะครับ
ครับ
ค่ะ
อยู่ใต้ใต้พุ่มไม้เตี้ยๆไม่สูงนักนะครับไม่สูงนะครับอย่างเงี้ยโอกาสปลอดภัยกว่า ถ้าไปอยู่ใต้ต้นยางหรือต้นอะไรอย่างเงี้ยมีโอกาสที่เกิดฟ้าผ่าได้ง่ายนะครับ
ครับ
อืม
ครับก็ชัดเจน
ก็ได้หลายพื้นที่นะ
ครับ
เอ่อบางพื้นที่นะผมไม่ยกตัวอย่างที่ไหนก็แล้วกันแต่ว่ามันมีปรากฏอยู่ เชื่อไหมไปขุดไปขุดปลูกมันน่ะที่แถวเนินเขาอ่ะ
อืม
ยกกระจอบขึ้นตรงนั้นเกิดฟ้าคะนองฟ้าผ่าลงตรงนั้นเลยนะครับ
อืม
อ๋อ ค่ะ
ไอ้นี่คืออันตรายเรื่องโลหะครับ
อืม ครับ
อืมก็เตือนไว้นะคะอืม
นะก็นี่เป็นคำเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยาท่านรองธนสิทธิ์เอี่ยมอนันต์ชัยนะครับ
ค่ะ
แล้ววันนี้ผ่านไปแล้วจะไปมีไปถึงวันไหนครับท่านครับสถานการณ์นี้
ครับ กำหนดไว้ที่ยี่สิบถึงยี่สิบสองเท่านั้นแหละครับหลังจากนั้นสถานการณ์จะดีขึ้นครับ
ครับโอเคครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
อืมค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะท่านรองอธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยานะคะคุณผู้ชมเองก็ได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นแล้วก็แจ้งเพิ่มเติมมาได้นะคะอยู่ในพื้นที่ไหนเอาเป็นว่าในช่วงนี้ที่มีการแจ้งเตือนกิจกรรมอะไรที่มันสุ่มเสี่ยงก็อาจจะงดไปก่อนนะคะพี่ถนอมอืม
อืม ครับ ยี่สิบถึงยี่สิบสองนะคุณผู้ชมนะพายุฤดูร้อนที่เข้ามานะครับ